เราไปเจอสลิปการโอนเงินไปให้ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
ซื้อโทรศัพท์ให้ เช่าคอนโดให้อยู่ คือเราก็ช็อกเลย คือรู้เลยว่าแบบให้ทุกอย่าง support ทุกอย่างเลย แล้วที่ช็อกไปกว่านั้นให้เงินผู้หญิงคนเนี้ยทำศัลยกรรมหน้าอก
อืม
แต่เงินที่ได้มาเป็นเงินสีเทา
อืม
ที่มันเป็นอยู่ตรงกลางอะค่ะ อันนั้นอะคือเอาหน้าที่การงานมาแลกด้วยความที่ว่าผู้ชายเป็นข้าราชการ ผู้หญิงคนนี้ตั้งเงื่อนไขว่าถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ตรงเนี้ยจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างอะมาเล่าให้เราฟัง
อารมณ์ขู่กรรโชกแล้วนะนั่นน่ะ
แบล็กเมย์กันเองแล้ว
อา
ใช่ มันก็เลยเป็นว่าแฟนของเราจะต้องขโมยเงินตรงนี้
ค่ะ
เราต้องมีคนอื่นมาเดือดร้อน
อืม
ไป support ผู้หญิงคนนี้
ค่ะ
เราก็เลยถามกลับไปว่าทรยศเราอะเรายังพอรับได้นะ แต่ทำไมถึงมาทรยศหน้าที่การงานตัวเองแบบนี้
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34